ออกรบ ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่า นะ กูแม่งแบบโอ้โหเห็นภาพเนี้ย มันกรีดลึกอะ สงครามไม่ได้ทำให้ใครได้ดี กูเห็นคลิปเนี้ย ខ្ញុំឃើញវីដេអូនេះខ្ញុំតបអត់បានបងប្អូន។
อ้าวบอยทำไมร้องห่มร้องไห้แล้วล่ะ อุตส่าห์ปากดีเนาะปากเก่งท้าคนไทยเนาะว่าทหารบ้านตัวเองเอาชนะประเทศไทยได้แน่นอนเนาะพี่น้องทำไมวันนี้ถึงร้องห่มร้องไห้เนาะออกมาคร่ำครวญสงสารทหารเนาะพี่น้องในขณะที่ทหารไปสู้รบ ขณะเดียวกันนั้นเสด็จพ่อของบอยไปร่าเริงไปงานแต่งเฉยเลยเนาะไม่รู้ดำรู้ดีทหารบ้านตัวเองเลยว่าต้องเจออะไรบ้างเนาะพี่น้องล่าสุดบักบอยหนุ่มเขมรเนาะพี่น้องออกมาร้องห่มร้องไห้ทุกคนขี้มูกโป่งสงสารทหารบ้านตัวเองเนาะหลังปากดีปากเก่งได้ไม่นานทุกคนท้าคนไทยให้เปิดเลยเนาะเสด็จพ่อของเขาทุกคนพร้อมบัญชาการทุกเวลาเนาะพี่น้องและทหารบ้านเขาเหนือกว่าทหารไทยเป็นสิบเท่าทุกคนป๊าดพี่น้องเป็นไงล่ะบอยเห็นหรือยังเนาะศักยภาพของทหารฝั่งไทยเนาะเขาไม่พูดเขาไม่โอ้ไม่อวดเนาะแต่เขาทำให้ดูเลยว่า ประเทศเขามีความพร้อมขนาดไหนในด้านเนาะอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆบอยเห็นหรือยังเนาะศักยภาพของทหารไทยอาวุธไทยมีแต่ของเด็ดๆ เอฟ สิบหก ของฝั่งไทยก็ถล่มฐานทัพถล่มอาวุธยุทโธปกรณ์ของบ้านบอยหมดแล้วงานนี้รู้หรือยังประเทศไหนเขามีความแข็งแกร่งกว่าเนาะประเทศไหนเขามีความพร้อมกว่านี่แหละอุตส่าห์จะเอาชนะไทยแต่ไม่ดูตัวเองเนาะพี่น้องไม่ดูกองกำลังของตัวเองทหารของฝั่งไทยล้วนแต่มีการฝึกฝนล้วนแต่มีการเรียนรู้ ซึ่งแตกต่างจากทหารบ้านบอยมากเนาะ บางพื้นที่ก็ไปจับเอาแต่ละบ้านแต่ละอ่าแต่ละที่เนาะเพื่อมาเป็นทหาร ไม่เหมือนคนไทย คนไทยเขามีทหารที่ไปสมัครและเรียนรู้วิชาการทางการทหารแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าจะได้เป็นแนวหน้ากว่าจะได้เป็นทหารแนวรบ มันไม่ใช่จะจับกันมาเป็นง่ายๆเนาะพี่น้อง ต้องมีการเรียนเนาะการสอนขั้นเบื้องต้นเนาะพี่น้อง แล้วบอยเห็นหรือยังเนาะศักยภาพของทหารฝั่งไทย มาดูมาชมทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง สบายดีสบายดีเด้อจ้าพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้าพี่น้องน้องรัฐก็บ่ได้ลงคลิปไปมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าบ่ค่อยสบายแน่เนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่ๆ เอฟ ซี เนาะมาเบิ่งมาชมทุกคนล่าสุดเนาะบ่าวบอยหนุ่มเขมรออกมาร้องห่มร้องไห้เนาะพี่น้องสงสารทหารบ้านตัวเองไหนล่ะบอยบอกว่าทหารบ้านตัวเองเนาะเก่งกว่าทหารไทย พอมาเจอแบบนี้ถึงกับน้ำตานองเนาะพี่น้อง อุตส่าห์อวดคนไทยต่างๆ นานาเนาะพ่อของบอยเตรียมทุกคนเตรียมบัญชาการเนาะถล่มทหารไทยเนาะทุกคนสุดท้ายก็ต้องร้องห่มร้องไห้เหมือนโดนน้ำร้อนเนาะนี่แหละเนาะบาปกรรมที่ทำทุกคนมันติดจรวดเร็วมากเนาะนี่แหละอุตส่าห์ท้าคนไทยโดยไม่ดูศักยภาพของทหารไทย เขาเก่งขนาดไหน นี่แหละมันทำให้บ้านบอยได้รู้ได้เห็นว่าเนาะประเทศที่มีความพร้อม มีศักยภาพในด้านการรบในด้านการต่อสู้ และด้านการศึกษาที่เรียนมาเนาะพี่น้อง การที่จะเป็นทหารมันไม่ใช่ง่ายๆเนาะมันต้องมีการเรียนไม่เหมือนบ้านบอย จับเอาจับเหมือนปูเหมือนปลาเอามาเป็นทหาร เอามาพลีชีพ เพื่อเสด็จพ่อของบอย บอยเห็นไหมคลิปอ่าล่าสุดนี้ ในขณะที่ทหารไปสู้รบเพื่อปกป้องประชาชน แต่พ่อบอยไปงานแต่ง สะดวกสบายใจเนาะดีใจฉ่ำเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีทหารไปพลีชีพแทน เพื่อไปรักษาผลประโยชน์ส่วนตัวของพ่อบอย นั่นก็คือเสด็จพ่อฮุนเซนบอยนั่นเองเนาะนี่แหละมันทำให้เราเห็นเลยว่าเนาะผู้นำของบ้านบอยไม่มีความรับผิดชอบ ปล่อยให้ทหารตุย ตุยแบบไม่มีใยดี ตุยแบบไม่มีญาติ ตุยแบบทิ้งแบบขว้าง เห็นไหม ในระยะที่ผ่านมาก็ประชาชนพากันไปขุดหลุมฝังศพให้กับทหารที่ตุยที่ไม่มีสุสานรับรอง ไม่มีพิธีใดๆเนาะพี่น้อง อันนี้มันทำให้เราเห็นเลยว่าศักยภาพมันแตกต่างกันมากพี่น้อง แทนที่คุณจะยอมแพ้ไปซะโดยดีเนาะเพื่อไม่ให้เรื่องมันเลยเถิดเนาะถ้าคิดจะสู้กับประเทศไทยบอกได้เลยว่ามีแต่แพ้กับแพ้ เพราะว่าประเทศไทยเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์และระดมอาวุธเข้ามาแบบอ่าแบบเยอะมากเนาะนี่แหละคือมันทำให้เราเห็นเลยว่าศักยภาพของประเทศนั้นมีความแข็งแกร่งขนาดไหน คือประเทศไทยขึ้นชื่ออันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชนิดเล็ก อาวุธชนิดใหญ่ อาวุธหลายลำกล้องของประเทศไทย ก็เตรียมรอเสริมให้กับทหารบ้านบอย บอกได้เลยว่าเสริมกำลังเท่าไหร่ ก็เอาชนะไทยไม่ได้เนาะอันนี้ควรคิดเนาะพี่น้อง ควรคิดให้ดี ควรคิดให้ถี่ถ้วนเนาะไม่ใช่คิดจะเอาใจเสด็จพ่ออย่างเดียว ไปพลีชีพเห็นไหมเนาะประชาชนทหารต้องเสียสละ ต้องทิ้งครอบครัว ต้องทิ้งลูก เพื่อไปทำหน้าที่ผลประโยชน์ส่วนตัวของเสด็จพ่อบอย ครอบครัวเขาลูกเขาจะอยู่ยังไง ขาดเสาหลักไปแล้ว ทั้งที่เนาะเขาก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ต้องไปรบต้องไปอยู่แนวหน้า เพื่อปะทะกับทหารไทย เพื่อไปพลีชีพ เห็นหรือยังผลกระทบความเดือดร้อน มันเยอะขนาดไหน แทนที่คุณจะเออเป็นผู้นำเนาะควรจะแก้ไขปัญหาให้มันจบ ไม่มีเนาะพี่น้อง ยังเอาคลิปออกมาเนาะทุกคนไปงานแต่งเพื่อให้เราเห็นเนาะว่าผู้นำประเทศนี้ไม่ได้เรื่องทุกคน แทนที่จะเอาเวลาเนาะไปแก้ไขปัญหาให้ทหารให้ระหว่างสองประเทศ ให้มีการหยุดยิง เจรจาตกลง อันไหนควรคืนเข้าไปก็คืนไป ไม่ใช่จะปล่อยให้ทหารรบอยู่แนวหน้าอย่างเดียว ตัวเองหลบอยู่ข้างหลัง นี่แหละ สิ่งที่บอยอวดคนไทยอวดนักอวดหนาบอยเห็นหรือยังศักยภาพของประเทศไทยบอยเห็นหรือยังความอ่าความแหลมคมเขี้ยวเล็บของทหารไทย เขาเก่งขนาดไหน สิ่งที่คุณอยากจะให้ทหารไทยเนาะ นี่แหละสิ่งที่มันทำให้บอยเห็นศักยภาพของประเทศไทยในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าในด้านความรู้ในกองทัพอากาศไทยในกองทัพไทยเขามีดีขนาดไหนคือแต่ละอย่างคือมีแต่รุ่นที่ทันสมัยบอยเห็นหรือยังเนาะ เอฟ สิบหก ของประเทศไทยถล่มฐานทัพทำให้เนาะมีผู้เสียชีวิตเยอะในบ้านบอยนะอันนี้มันสื่อถึงเนาะประเทศที่มีความพร้อมประเทศที่มีความสามัคคีเขาพร้อมที่จะบดขยี้คุณได้ตลอดเวลาถ้าคุณยังไม่หยุดเนาะเตรียมรอรับกรรมได้เลยและเตรียมรอทหารเป็นจำนวนเยอะเนาะในระยะที่ผ่านมาก็เห็นว่าเนาะออกมาข่าวใหญ่ของประเทศฝ่ายตรงข้ามเนาะพี่น้องออกมาทำข่าวว่าทหารไทยตุยไปเป็นพันรายแล้วอันนี้มันจริงหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ย้อนแย้งนะเอาไปเอามาจะเป็นบ้านของบอยเองเนาะที่ตุยไปเยอะเป็นหมื่นเป็นพันเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศไทยเขาใช้อาวุธเด็ดมาถล่มมาสกัดกั้นกองกำลังของบ้านบอยเนาะคือนี่แหละทุกคนมันทำให้เราเห็นศักยภาพของประเทศไทยเขามีดีขนาดไหนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน